สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้มาที่เขามะเกลือครับ หนองบัวนครสวรรค์ครับ เราทีมงานเจ๊ผู้เสี่ยภู ทีมงานตัวดำครับ มากับบิ๊ก 37 เด็กอายุ 15 ครับ เจ๊ผู้คุมครับ วันนี้ฝนตกชื้นครับ ก็เลยอุปสรรคคือตะแกรงตันเนาะ ถ้าทางไหนใกล้หนองบัวก็ติดต่อเราได้นะครับ ทีมงานเราเจ๊ผู้เสี่ยภูครับ เรายังเกี่ยวราคา 450 เหรียญอยู่เลยครับ เพราะว่าน้ำมันแพงก็ช่วยชาวนาเนาะ ว่าแล้วครับ เราอยู่ได้เขาอยู่ได้เนาะ ค่าเกี่ยวก็ถ้ามันขึ้นแพงกว่านี้เราก็อาจจะขึ้นนะครับ แต่ข้าวมะลินะปีที่นี่ยังไม่รู้เลยครับว่าเราจะเกี่ยวประมาณราคาเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้ เราไม่มีชมรมครับ ก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าเราจะเกี่ยวเท่าไหร่ เราก็ต้องฟังเนาะ ฟังรถพื้นที่บ้าง ฟังคนที่เข้ามาเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้เนาะ
เขาชอบ เขาที่ข
นี่ครับ มาดูลีลาเนาะ แลกประสบการณ์กันครับ ผมผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ในคลิปผมได้นะครับ ถ้าจะให้เราไปใช้บริการก็ได้นะครับ เรา 50-60 ไร่เราก็ไปครับ เดินทางสัก 50-60 โลเนี่ย ได้ครับ ถ้าพูดถึงหาเราไปเราก็หาค่านายหน้าให้เนาะ ที่ถ้าเกิดเราให้เราไปใช้บริการแล้วปั๊บ อย่างคนหาไปปุ๊บ เราก็หาค่านายหน้าให้ แล้วค่านายหน้านี่ค่อยคุยกันครับว่ายังไง วันนี้เจ๊ปู้มาคุมครับ วันนี้ข้าวยังเป็นน้ำหมอกอยู่เลยครับ แต่ข้าวพ่อใหญ่ ข้าวดีมากเลยครับ แต่รถเราก็เริ่มคล่องแล้วครับ นะครับ ถ้าชอบคลิปผมเจ๊ปู้เสี่ยปูทีมงานตัวดำ ขอบคุณครับ